ยอดเยี่ยมครับที่โฮมเรสยอดแชมป์ชาวฝรั่งเศสนะครับอย่างฟาบิโอ ควาทาราโรกับการแข่งขันในบ้านเกิดกับสุดสัปดาห์นี้นะครับออกมาดูดีเหลือเกินนะครับกับการที่ได้เข้าไปรอบคัดเลือก คิว สอง นะครับหลังจากที่ผ่านโปรแกรมการทดสอบที่เฮเรสนะครับการทำเวลาของฟาบิโอนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่า เอ็ม วัน นั้นมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้องมากขึ้นครับถึงแม้ว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างอเล็กรินส์นั้นยังต้องตามหา setup ที่มันลงตัวมากกว่านี้นะครับแต่อย่างน้อยทางยามาฮ่านั้นก็สามารถส่งเข้าประกวดได้หนึ่งคันนั้นก็คือคันของฟาบิโอ ควาทาราโร ฟาบิโอนั้นก็ยังเปิดเผยนะครับว่าเจ้าตัวนั้นมุ่งมั่นกับการทำเวลาเป็นอย่างมากจนสามารถตั้งความหวังเอาไว้ได้เลยนะครับว่ากับสุดสัปดาห์นี้ฟาบิโอนั้นอยากที่จะเช็คอินบน pole position นะครับกับรอบการคัดเลือกในการออกสตาร์ทของวันพรุ่งนี้และรวมถึงการออกสตาร์ทของการแข่งขัน sprint ในหัวค่ำวันนี้ด้วยครับและฟาบิโอนั้นก็ยังเปิดเผยนะครับว่าถึงแม้ว่าเวลาในวันศุกร์มันจะออกมาดีแต่ปัญหาเดิมๆของ เอ็ม วัน ที่ยังตามคอยหลอกหลอนนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของการยึดเกาะและความเร็วในโค้งนะครับที่ทีมงานของ Yamaha จะต้องแก้ไขและสะสางมันให้เสร็จสิ้นนะครับซึ่งมันก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับเพราะปัญหานี้มันก็เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับแถมมันยังเป็นปัญหาในช่วงปลายของวาเลนติโน รอสซี่อีกด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครนั้นยังจำได้นะครับปัญหาการยึดเกาะนี้นะครับวาเลนติโน รอสซี่นั้นเคยบอกกับทาง Yamaha มาตั้งแต่นานแล้วนะครับแต่ทาง Yamaha นั้นก็ยังเพิกเฉยและทาง Yamaha นั้นก็ไม่รับฟังความเห็นของวาเลนติโน รอสซี่นะครับจนมันก็ได้กลายมาเป็นปัญหาหลักในปัจจุบันนี้นะครับและนอกจากนี้นะครับฟาบิโอ ควาทาราโรนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าการยึดเกาะนั้นมันยังเป็นปัญหาหลักของ เอ็ม วัน อยู่ครับเรายังต้องเรียนรู้กับปัญหาในตอนนี้ถึงแม้ว่าในแง่ของอากาศพลศาสตร์มันจะดูดีขึ้นแต่การยึดเกาะของผมกับความเร็วในโค้งมันก็ยังต้องให้ความสำคัญอยู่ครับเพราะว่ามันยังเป็นปัญหาที่ทีมงานนั้นยังไม่สะสางได้เลยครับจากการทดสอบที่เฮเรสในสเปนผมก็หวังว่าการที่จะได้ใช้สวิงอาร์มใหม่นั้นมันจะได้ใช้กับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้เลยครับแต่ทีมงานนั้นยังขอผมเอาไว้ก่อนครับเพราะว่าสวิงอาร์มนั้นยังจะต้องเอาไปเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยครับถึงจะสามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบและตอนนี้ เอ็ม วัน นั้นก็เสียเนื้อยางไปค่อนข้างเร็วมากกว่าปกติเล็กน้อยครับแต่มันคือสิ่งที่ผมนั้นจะต้องแลกกับเวลาที่มันเร็วขึ้นครับซึ่งมันก็ต่างจากเมื่อก่อนครับที่ผมนั้นไม่ต้องแลกยางมากขนาดนี้กับเวลาที่ผมสามารถทำได้แต่ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องแลกกับผลงานและการกู้สถานการณ์ของรถญี่ปุ่นมันก็ต้องทำครับแต่สำหรับผมแล้วภาพรวมในตอนนี้เวลาของผมมันดูดีมากขึ้นครับและผมก็ยังหวังว่ามันน่าจะเป็น home race ที่ดีสำหรับผมในสุดสัปดาห์นี้ด้วยครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ GP FANCLUB V.2 ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ